โอ้โหเรามาสุดเขตประเทศไทยบ้านอีตองนะฮะ มันลางๆนิดนึงนะฮะแต่ก็โอเค น่าจะดูได้ อือฮึ
เอ่อจากที่เราได้เดินขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนได้พักอยู่ที่ ที่ไหนนะพี่เตี้ยที่บ้าน
ตลาดอีตองอีตอง
ไทยทอง เมื่อคืนนะครับ ก็หนาวมากเลย
สามารถ
แต่ก็อาบน้ำกันทุกคน
อ่ะฮะ
แต่เช้านี้ไม่รู้กับใครอาบน้ำหรือเปล่า
<laughs> แล้วตอนนี้นะครับหลุยหลุยกับพี่
ครับ
คุณหนุ่มนะครับคุณหนุ่มกำลังง่วนกับการเก็บของเพื่อจะแพ็คขึ้นเขาช้างเผือกนะฮะ ดูแล้วท่าทางจะแบบว่ายัดอย่างเดียว <laughs> โอเคครับเราเตรียมตัวลุยกันดีกว่ายกมือสู้ๆเอ้ยเอ้ย
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดลงทะเบียนนะครับอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
อืม
ก็ เมื่อกี้ก็ลงทะเบียนแล้วอยู่ตอนนี้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องของการ ไป เช่าเต็นท์เช่าชุดนอน เช่าอุปกรณ์ในการนอนนะฮะ แล้วก็ นั่นแหละฮะ
อาหาร <laughs> อาหารข้างในนะ
ใช่
เดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศข้างในแล้วกัน อ่ะไป
ชื่อชื่อ
ชื่อผมขอบัตรประชาชนทุกคนเลย เพราะผมจะเขียนชื่อของทุกคน
ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะแกะดูได้เพราะมันมีเสื้อผ้าที่ แต่ว่าจะซื้อขึ้นไปถ่ายรูปกัน
โอ้โหเราทำไมไม่มาทักนี่วะเลย
ไซส์ M ค่ะ
แล้วก็
ทำไมอ่ะ
ดูอันนั้นใช่ไหมอันนี้ตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตัวใหญ่
ได้แบบว่า ไม่
มาด้วยกันหรือเปล่าคะอันนี้อันนี้ต้องคืออะไรคะ คุณนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้หลังจากลงทะเบียนกันแล้วครับนี่เรากำลังจะไปทานข้าวตรงโน้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตุนเสบียงเล็กน้อยเพื่อจะไปกางเต็นท์คืนนี้แล้วก็เดินป่านะฮะ งั้นเราไปเที่ยว
ตอนนี้ก็มีคนนั่งกินกันเยอะแยะเลยนะครับ
เมียก็อยู่กันประปาช่วยไม่พลาด
<laughs>
อ่ะตอนนี้เราก็จะเริ่มออกเดินทางกันแล้ว
หลังจากที่เก็บของกันมาอย่างยุ่งเหยิงและวุ่นวายเนี่ย หันหลังดูกระเป๋าแต่ละคนหน่อยดีกว่าโอ้โหนะฮะความพร้อม <laughs> โอเคครับนั่นนี่คือเจ้าหน้าที่ผู้นำครับที่จะนำทางเราไป ตอนนี้เราพร้อมกันแล้ว ยกมือสู้หน่อย โอเค
ยังไม่สู้นะ
เดิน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 ทางทางเดินชีวิตคือการเดินทาง มีเรื่องราวมากมายสองข้างทางบังเอิญ ชีวิต ที่มีแต่จุดหมาย มารวมกันเดินทางด้วยดวงใจ ทีละก้าวช้าช้าแต่มั่นใจก้าวในการเดินทาง ทำให้คนหายโง่ ก้าวต่อไปของการเดินทาง คือก้าวย่างของคนหายโง่ ฉลาดล้ำใช่แค่คุยโว ประสบการณ์เชี่ยวชาญปัญญา ได้เห็นวิเคราะห์ค้นหา ศึกษาก่อนตัดสินใจ ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คือสิ่งใด ใช่แค่ผ่านเลยไปเพียงปลายทาง เดิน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 ทางทางเดินชีวิตคือการเดินทาง มีเรื่องราวมากมายสองข้างทางบังเอิญชีวิตที่มีแต่จุดหมาย มารวมกันเดินทางด้วยดวงใจ ทีละก้าวช้าช้าแต่มั่นใจก้าวในการเดินทาง ครับผมตอนนี้ก็ หลังจากเราเดินกันมาได้สักประมาณห้าสิบนาที ที่ผ่านมาก็จะเป็นมีมีร่มไม้นะครับแต่หลังจากนี้ดูแล้ว ก็คงจะเป็นเขาที่โล้นๆมีแต่ทุ่งหญ้า และหลังจากนี้เราคงจะได้เห็นวิวเป็นอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับผมตามมาเลย
ครับ
เดิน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 ทางทางเดินชีวิตคือการเดินทาง มีเรื่องราวมากมายสองข้างทางบังเอิญชีวิตใช่มีแต่จุดหมาย มารวมกันเดินทางด้วยดวงใจ ทีละก้าวช้าช้าแต่มั่นใจก้าวแรกการเดินทาง ทำให้คนหายโง่ ก้าวต่อไปของการเดินทาง คือก้าวย่างของคนหายโง่ ฉลาดล้ำใช่แค่คุยโม ประสบการณ์คือชาญปัญญา ได้เห็นวิเคราะห์ค้นหา ศึกษาก่อนตัดสินใจ ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คือสิ่งใด ใช่แค่ผ่านเลยไปเพียงปลายทาง เดิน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 ทางทางเดินชีวิตคือการเดินทาง มีเรื่องราวมากมาย
เปียกๆเลยเฮ้ย ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที
อืม
ก็เดี๋ยวคงจะถึงจุดที่พักกินข้าวกันแล้ว บริเวณตรงนี้นะฮะ
อ๋อ
ซึ่ง จุดหมายปลายทางของเรา อยู่ไม่ไกล
ผมโน้ต
ตรงช่องที่มีช่องตรงนั้นเราจะไปกางเต็นท์และ จุดสูงสุดของเราเป้าหมาย
เราจะไปยืนชูมือ แล้วก็แก้ผ้ากันตรงนั้น <laughs>
แซม
ไปเดินเข้าไปเลยครับ
ก้าวต่อไปของการเดินทาง คือก้าวย่างของคนหายโง่ ฉลาดล้ำใช่แค่คุยโม ประสบการณ์คือชาญปัญญา ได้เห็นวิเคราะห์ค้นหา ศึกษาก่อนตัดสินใจ ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คือสิ่งใด ใช่แค่ผ่านเลยไปเพียงปลายทาง เดินเดินเดิน
ใกล้ถึงแล้วนะฮะเขาบอกว่าอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ใกล้ละ เหนื่อยมากครับ
แต่บรรยากาศที่ขึ้นมานะ สุดโหดครับ ลองดูข้างล่างเอาเองแล้วกันนะ ว่าทางมันชันขนาดไหนนะครับ วุฒสู้ไหม
control อยู่ครับ
โอเค เอาตอนนี้สมาชิกหนึ่งในนั้นหลุยมาแล้วหลุยสู้ไหม สบาย มาท่านหนึ่งท่านนะครับ ต่อไป โกหนู ว่าไงครับโอเคครับทุกคนสู้ไหวกันหมด ไปทีมเรา ลุยต่อ